24 โลแต่เราจะสุ่มไปสัก 20 โลเอาว่าจะได้หรือเปล่า มาลุ้นกันฮะ Furina C1 นะ หรือว่าจะเอาพี่หมอไปดี พี่หมอไปก็อยากได้ แต่ก็ ตัดสินใจไม่ถูกฮะ เอาใครดีนะ เอานี่ก่อนแล้วกัน ขอ C1 C2 ตามมาเลยนะครับ 20 โลอ่ะ ได้หรือเปล่า พร้อม 1 2 action มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า มาจริงด้วย Furina หรือเปล่า อุ้ย Furina 10 โล ใครอ่ะโอ้ยชิน มาทำไมมันหลุด rate ได้ล่ะ เฮ้ย หรือว่าสองตัว สองตัวหรือเปล่า สองแน่เลย อย่าหลุด rate นะ สองตัวไหม มาอีกตัวดิ เฮ้ย ใครอะ คอรี่ โอ้ย หลุด rate อะหลุด rate ยังไงเนี่ย งง ขออีกทีเถอะ อีก10 โล ได้ไหม C1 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 อะไรไม่ได้ละ เฮ้ย โอ้ย ทำไมมันหลุด rate อะ โอ้ my god หลุดไวมากครับ มาเช้ามาก เฮ้ยเพลีย เพลียจิตจะไปเอาโลที่ไหนมาอีก